สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็ จะมารีวิวแกะกล่อง การสั่งพัสดุอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ย ผมก็ได้ ลองแอบนะแอบแกะไปแล้วนะครับ แต่ทีนี้จะมา แกะให้ทุกท่านได้ดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการสั่ง เป็นการสั่ง หน้าจอนะครับ หน้าจอสัมผัสของโทรศัพท์นะครับ จะมาเปลี่ยนโทรศัพท์นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยทำการ เปลี่ยนไปหลายตัวแล้วนะครับ หลายเครื่องแล้ว แต่ไอ้ครั้งนี้มันก็ หน้าจอโทรศัพท์นะแตกนะ ก็เลยจะมาเปลี่ยนอีกทีหนึ่ง ก็เลยจะมา รีวิวหน้าจอโทรศัพท์ แล้วก็จะมาแกะ กล่องให้ดูนะครับว่า ร้านเขาส่งมา นี้ มีเสียหายแล้วก็ใช้ได้หรือเปล่านะครับ ซึ่งอันนี้ก็บอกเลยครับว่า กล่องก็ไม่ได้บุบไม่ได้ยุบไม่ได้เสียหายเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องข้างในกันนะครับ อันนี้คือโค้ดนะครับ โค้ดที่ ร้านส่งมานะครับ แล้วก็ชื่อที่อยู่นะครับ เดี๋ยวจะมาแกะทางด้านหลังกันนะครับ ก็จะเอาคัตเตอร์นะครับ คัตเตอร์ กรีดลงไปนะครับ กรีดลงไปแล้วก็ เดี๋ยวจะมา แกะกล่องกันนะครับ ซึ่งก็จะมา ถ่ายทำกันสดๆแล้วนะครับ
ให้ ให้ให้
โอเค ได้แล้วแกะออกมาแล้วนะครับ
ให้ให้ก็
เอาละครับ ตอนนี้ก็แกะออกมาถึงด้านในแล้วนะครับแกะมาถึงภายในกล่องแล้วนะ ก็จะมีการใส่บรรจุ หีบห่อนะครับ อันนี้ก็จะมี มีใบส่งสินค้าอีกใบหนึ่งนะครับ อยู่ด้านในนะครับ อันนี้เราก็ไม่ไม่ดูละ อันนี้ สินค้าชิ้นนี้นะครับ ก็จะเป็น จอสัมผัสนะครับ จอสัมผัสของโทรศัพท์นะ ซึ่งก็ใส่ ซองกันกระแทกมานะครับ อย่างดีเลยเหมือนกันนะ แล้วก็หนาด้วยนะครับ ซึ่งจะสังเกตได้ว่าหลังจากที่เรา ใส่เข้าไปในกล่องเนี่ย มันจะพอดีนะครับ มันจะไม่ไม่มีแบบจะจะหลุดหรือว่าจะโยกเยกนะครับ ก็แน่นเต็มกล่องนะครับ แล้วก็จะมีในชุดของในเซ็ตของมันนะ ก็จะมีคือ จะมีกาวนะครับ จะมีกาวมาให้ด้วยก็จะเป็นกาว ที แปดศูนย์ศูนย์ศูนย์นะครับ แปดพัน นะครับ มีกาว มาแล้วก็จะมี เครื่องมือมาให้นิดหน่อยนะครับ เครื่องมือมาให้นิดหน่อย ก็สามารถใช้แทนกันได้นะครับ เดี๋ยวจะมา ดูตัวจอ ตัวจอโทรศัพท์กันนะครับ ว่าใช้ได้หรือเปล่านะครับ อันนี้เอาวางไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเรามาดูจอก่อนนะ เก็บคัตเตอร์กันนะครับ อันตรายของมีคม นี่เราจะมาแกะ แกะเจ้าตัวที่เป็นจอจอโทรศัพท์นะครับ ว่า จะใช้ได้หรือเปล่านะครับ ก่อนหน้านี้เคยซื้อนะครับเคยซื้อในราคาแค่ อันนี้คือ พลาสติกที่หุ้มนะครับอันนี้ก็ไม่ใช้แล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวจอนะครับก่อนหน้านี้เคยซื้อในรุ่นรุ่นเดียวกันนะครับก็ราคาก็ยังแค่สี่ร้อยกว่าบาทนะครับ แต่พอมาปีนี้เนี่ย วันนั้นที่สั่งไปทีนึงนี่ก็ จะเป็นหก หกร้อยกว่าบาทนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสายแพรนะครับสายแพรก็ <coughs> ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้จะมี สติกเกอร์คาดอยู่ตรงนี้นะครับ รุ่นของมันนะครับรุ่นของมันก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนใส่กับโทรศัพท์แล้วก็จะมีอันนี้ก็จะมี จะมี ฟิล์มนะครับจะมีฟิล์มกัน กันหน้าจอกันลายอยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็จะมีรูนะครับจะมีรูรูนะฮะจะเห็นเขียวๆตรงนี้นะฮะ จะมีรูตรงนี้ซึ่งมันก็จะใส่กับกล้องนะฮะแต่จะเห็นมีรอยอะไรนิดหน่อยนะฮะ ก็ถือว่าการบรรจุ หีบห่อมาก็ดีนะครับ แล้วก็ ข้างหลังก็จะมี ข้างหลังก็จะมีเลขรหัสอะไรของเขานะฮะก็ไม่รู้นะฮะก็ไม่ไปสนไม่สนใจแล้วครับ ก็จะเป็นหน้าจอแบบนี้นะครับเดี๋ยวจะมาทำการเปลี่ยนหน้าจอกันนะครับเดี๋ยวมาดูคลิปต่อไปนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็จะเป็นการรีวิว การแกะกล่องนะครับว่า ใช้ได้ส่งจริงตรง ปกแล้วก็มีการเสียหายชำรุดหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับเดี๋ยว สำหรับคลิปที่จะทำการเปลี่ยนหน้าจอนั้นเดี๋ยวมาชมกันใน คลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับกับการรีวิวการแกะกล่อง การสั่งสินค้าออนไลน์มา ใช้กันนะครับ